โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร ตั้งอยู่บ้านเชียงหวาง ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 20 โดยมีนางสาวประภัสสร ทามาลี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 80 คน ข้าราชการครูจำนวน 11 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และหลักสูตรทวิศึกษา ขอนำเสนอผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม การพัฒนาผู้เรียนในโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตนเอง Stand Alone ให้มีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการเชียงหวางพิษกบนาโมเดล ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้บริหารและคณะครู ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกด้าน ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาและสาเหตุพบว่า 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ 2. นักเรียนขาดวินัย ความรับผิดชอบ ไม่มีความกระตือรือร้นในการเรียน 3. ครูจัดแผนการจัดการเรียนรู้ไม่ตอบสนองต่อผู้เรียน ตามความสนใจและความถนัดอย่างแท้จริง 4. นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ ไม่ได้รับการส่งเสริมให้เต็มศักยภาพ 5. ขาดทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ 6. ผู้ปกครองไม่ให้ความร่วมมือและความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 7. การติดต่อขาดการประสานงานกับหน่วยงาน องค์กรที่เกี่ยวข้องหรือที่อื่นๆ เข้ามาช่วยวางแผนและสนับสนุน การจัดการศึกษาของโรงเรียนให้มีคุณภาพ คณะพัฒนานวัตกรรม ได้ศึกษาแนวคิดทฤษฎีต่างๆ เพื่อนำมาออกแบบการแก้ปัญหา จนได้กรอบแนวคิดเป็นแนวทาง ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการเชียงหวางพิษกบนาโมเดล 8 กิจกรรม สร้างความตระหนักในการพัฒนาตนเองของครู เป็นกระบวนการพัฒนาสมรรถนะของครูรายบุคคล โดยมีแผนการพัฒนาตนเอง และดำเนินตามแผนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยสอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการ ความจำเป็น โดยนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้ มาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เครือข่ายครูช่วยครู การสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกัน สร้างการมองเห็นภาพอนาคตร่วมกันของสมาชิก ให้รับรู้เข้าใจทิศทาง มีเป้าหมายที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน แลกเปลี่ยนความรู้ ความคิด ข้อมูล ประสบการณ์ระหว่างกลุ่มผู้สอน โดยการสร้างเครือข่ายครู เพื่อช่วยเหลือกันในการแก้ปัญหา และพัฒนาการเรียนการสอน มีการเสริมสร้างซึ่งกันและกัน โดยการใช้จุดแข็งของอีกฝ่ายหนึ่ง ไปแก้ไขจุดอ่อนของอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีส่วนร่วม 360 องศา ผู้บริหารเปิดโอกาสให้บุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการที่ปรึกษา และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษาทุกขั้นตอน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารโรงเรียนแบบมีส่วนร่วม ในรูปแบบของคณะกรรมการ ตั้งแต่ขั้นวางแผนปฏิบัติ ขั้นดำเนินการ ขั้นประเมินผล และขั้นตรวจสอบ นำผลที่ได้ไปใช้พัฒนาการปรับปรุงต่อไป ความรู้คู่คุณธรรม การมีความรู้คู่คุณธรรมเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความสามารถเพียงอย่างเดียว จะทำอะไรสำเร็จได้ยากถ้าขาดคุณธรรม ดังนั้น โรงเรียนจึงจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความใฝ่รู้ และมีจิตสาธารณะต่อชุมชน ให้เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรม 8 ประการดังนี้ 1. ขยัน 2. ประหยัด 3. ซื่อสัตย์ 4. มีวินัย 5. สุภาพ 6. สามัคคี 7. สะอาด 8. มีน้ำใจ ผ่านกิจกรรม 8 กลุ่มอาชีพดังนี้ 1. กลุ่มแปรรูปอาหาร 2. กลุ่มปลูกข้าว 3. กลุ่มทอผ้า 4. กลุ่มแปรรูปสร้างมูลค่า 5. กลุ่มพืชสวนพืชไร่ 6. กลุ่มปาล์มน้ำมัน 7. กลุ่มดนตรีสากล 8. กลุ่มดนตรีพื้นเมือง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีส่วนเลือก การเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม เป็นการให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น สามารถตัดสินใจเลือกบทเรียนที่ต้องการ ครูจัดแผนการเรียนรู้ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วม โดยการวิเคราะห์ผู้เรียน จัดระบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 4 ร่วมคือ ร่างกาย สติปัญญา สังคม และอารมณ์ สำหรับการให้ผู้เรียนมีส่วนเลือกนั้น เปิดโอกาสให้ผู้เรียน ได้เลือกเรียนตามความประสงค์ เป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ในสายอาชีพให้แก่ผู้เรียน โดยโรงเรียนมีการทำ MOU ข้อตกลงร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานี การสร้างสมดุลระหว่างผู้เรียนกับความสามารถ เป็นการพัฒนาผู้เรียนตามความสามารถ ความสนใจ และความถนัดของแต่ละบุคคล เพื่อให้นักเรียน กล้า เก่ง ดี และมีภูมิคุ้มกัน มีความภูมิใจในความสามารถของตนเอง โดยผ่านกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมศิลปวัฒนธรรม มุ่งหวังเพื่ออนุรักษ์ส่งเสริม เผยแพร่ แลกเปลี่ยนพัฒนาศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมดนตรีพื้นเมือง บุญบั้งไฟ 2. กิจกรรมด้านดนตรี มุ่งเน้นให้นักเรียนได้แสดงออก ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และฝึกสมาธิในการปฏิบัติตน และมีสุขภาพจิตที่ดี ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข 3. กิจกรรมด้านการบำเพ็ญประโยชน์ มุ่งปลูกฝังให้ผู้เรียน รู้จักช่วยเหลือและรู้จักการทำงานร่วมกัน เสียสละส่วนตนเพื่อส่วนรวม เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ผู้เรียนยุคใหม่กล้าคิดกล้าทำ ทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิต และทำงานในศตวรรษที่ 21 ได้แก่ ทักษะการเรียนรู้ นวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ เป็นการจัดกิจกรรมให้นักเรียน ได้แสวงหาความรู้ และรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เห็นคุณค่าในตนเอง มีความเมตตากรุณา มีคุณธรรม และมีระเบียบวินัย มีทักษะในการดำรงชีวิต และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสมศักดิ์ศรี เพิ่มมูลค่าให้ตนเอง ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสาน โครงการตลาดนัดอาชีพ สู่การมีงานทำ มีรายได้ระหว่างเรียน กิจกรรมให้ผู้เรียนได้มีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างอาชีพ กิจกรรมการประกวดแสดงความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน นักเรียนจิตอาสา ลูกเสือจิตอาสา และรด.จิตอาสา ขยายผลต่อยอดองค์ความรู้ การต่อยอดองค์ความรู้ สามารถบูรณาการองค์ความรู้ให้เข้าถึงการดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการต่อยอดทักษะและขยายผล ผู้เรียนควรจะนำองค์ความรู้และประสบการณ์ตรงที่ได้รับไปเผยแพร่สู่ชุมชน ให้เกิดการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดความมั่นคง ยั่งยืน ส่งผลให้ชุมชนเกิดความเชื่อมั่นในคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ผลจากการพัฒนาผู้เรียนในโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตนเอง Stand Alone ให้มีคุณภาพโดยใช้กระบวนการเชียงหวางพิษกบนาโมเดล คุณภาพความเก่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษา 2560 พบว่าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพิ่มขึ้นร้อยละ 8.39 กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ภาพรวมลำดับที่ 4 ของกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เพิ่มขึ้นร้อยละ 6.21 และมีรายวิชาที่มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 1 รายวิชาคือ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ทักษะวิชาการ นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ดังนี้ 1. นางสาวอนุตราชาติหวาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 2. เด็กชายนวัฒน์โคตรนวล ได้รับรางวัลเหรียญทอง การเดี่ยวโปงลาง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 3. เด็กชายนราศักดิ์ภูนามมา ได้รับรางวัลเหรียญทอง การวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 4. เด็กหญิงธมนวันบุญเผย เด็กหญิงดวงตารินทรักษ์ และเด็กหญิงวริศราเพกนัน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง กิจกรรมการประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น คุณภาพความดี 1. เด็กชายกรพัฒน์ด่านระหาร ได้รับเข็มลูกเสือผู้บำเพ็ญประโยชน์ขั้นที่ 1 ประจำปี 2562 จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ 2. เด็กชายณวัฒน์ โคตรนวล ได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิต ประจำปี 2562 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบด้านดนตรีไทย ประจำปี 2562 ของจังหวัดอุดรธานี คุณภาพความสุข โรงเรียนเชียงหวางพิทยาคาร มีนักเรียนที่มีความสุนทรียภาพในการเรียน และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โดยมีการจัดกิจกรรมด้านดนตรี เช่น วงโปงลางท้าวเซียงสิน ซึ่งเป็นวงดนตรีโปงลาง วงเชียงหวางมิวสิก เป็นวงดนตรีสตริง ส่งผลให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ในการประกวดวงดนตรีสตริง เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ปี 2562 รักโรงเรียนเหมือนบ้าน รักเพื่อนร่วมงานเหมือนพี่น้อง รักผู้ปกครองเหมือนญาติสนิท รักศิษย์เหมือนลูกหลาน รักชุมชน และศรัทธาอาชีพครู